ทหารเรือยศนาวาเอกคนหนึ่งเมาเหล้าไปกร่างให้ของลับด่าถ้อยคำหยาบคายกับตำรวจท้าทายมึงเป็นใครกูเป็นเพื่อนกับบิ๊กตำรวจกูใหญ่ครับฟ้าเอาแก้วเขวี้ยงมึงเข้าใจไหมที่นี่สัตหีบพวกมึงรีบไปไม่นั้นเดี๋ยวกูจะยิงเดี๋ยวจะให้ทหารเรือกระทืบมึง ก็ดูกันต่อไปนะครับว่ากองทัพเรือเขาจะทำยังไงเห็นได้ข่าวทำลงวินัยไปแล้วก็ลงโทษไปแล้วส่วนที่ด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ก็โดนนะ ภาพลักษณ์กองทัพเสียหายเลยกองทัพเรืออะไรโอ้โหแม่งมีคนแบบนี้อยู่เนี่ยเห็นแล้วแม่งทุเรศชิบหายเลยบอกคำเดียวทหารเรือ ยศนาวาเอกคนหนึ่ง ไปกร่างเมาเหล้า นะให้ของลับด่าถ้อยคำหยาบคายกับตำรวจ นะเอ่อที่จังหวัดอะไรชลบุรีใช่ไหม นะท้าทายมึงเป็นใครกูเป็นเพื่อนกับบิ๊กตำรวจนะกูเป็นเป็นรุ่นน้องของ ลุงตู่พี่ตู่ นะกูใหญ่ครับฟ้า นะเอาแก้วเขวี้ยงใช้ถ้อยคำหยาบคายให้ของลับตำรวจที่ชลบุรี ที่นี่สัตหีบมึงเข้าใจไหมที่นี่สัตหีบพวกมึงรีบไปไม่นั้นเดี๋ยวกูจะยิงกันเดี๋ยวจะให้ทหารเรือกระทืบมึง โคตรทุเรศเลยเห็นแล้วผมเห็นแล้วแม่งทุเรศออกข่าวมา อ้างเป็น เพื่อนนะเดี๋ยวกูจะให้ไอ้คนนี้ เป็นผู้ช่วยผบตรคนดังให้บิ๊กคนนั้นคนนี้ นะไล่พวกมึงออก ย้ายมึงทั้งโรงพักผู้การจังหวัดก็เพื่อนกูอ่าโอ้โห พูดหยาบๆมึงใหญ่เหลือเกิน ใหญ่ครับฟ้ามันพูดกันเลย นะเออนะ นะมึงกล้าเข้ามาจับกูไหมล่ะกูชักปืนไวกว่านะ นะ ผมฟังแล้วแม่งไงทุกโคตรทุเรศเลย เป็นชายชาติทหาร นะกินเหล้าแดกเหล้าจนเมาจนคลองสติไม่อยู่ อืม นะ คนเป็นทหารเนี่ยเพื่อนผมก็เป็นทหารเรือก็ยศนาวาเอกเหมือนกันนะครับนะก็เป็นเพื่อนจบโรงเรียนนายร้อย เพื่อนผมก็โทรคุยเมื่อเช้าเฮ้ยมึงรู้สึกยังไงเขาบอกโอ้สมเพชแม่งเพื่อนร่วมวิชาชีพเลย แม่งแดกจน คลองสติไม่ไหวอะคิดดู นะเมาจน ลืมไปเลยว่าไอ้ห่าเรานี่แม่งเป็นทหารเรือระดับ ข้าราชการผู้ใหญ่นาวาเอก แดกเข้าไปจนจำความไม่ได้ ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อ พูดไปแล้วก็เป็นเสนียดจังไรปาก คุยโม้เป็นหน่วยทรงหน่วยซีนอะไรต่างๆ นะเป็นมีเพื่อนรุ่นเดียวกับบิ๊กคนนั้นคนนี้ นะ ใครไปเป็นเพื่อนกับมันนี่ก็โอ้โหเสียชื่อเสียงบิ๊กคนนั้นก็บิ๊กตำรวจตำรวจเนี่ยเขาก็เป็นไงก็แย่ไปด้วย นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่ากองทัพเรือเขาจะทำยังไงเห็นได้ข่าวทำลงวินัยไปแล้วก็ลงโทษไปแล้ว แต่ส่วนเนี้ยส่วนที่ด่าเจ้าที่ตำรวจก็ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ก็โดนนะ นะ นะเอาแก้วเขวี้ยงนี่ก็พยายามทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน นะ มีพยายามทำร้ายนะแล้วก็อะไร ข่มขู่เจ้าพนักงาน นะนะแล้วก็มีอะไร ขัดขวางการจับกุม หมิ่นประมาทนะดูหมิ่นความผิดและหูโทษ คุกคามเจ้าพนักงาน นะ โอ้โหแม่งโดนหลายดอกนะ นะครับเห็นแล้วมันแบบอยากจะบอกคำเดียวว่าแม่งทุเรศ นะบอกคนเดียวทุเรศเป็นชายชาติทหารเพื่อนผมก็เป็นทหารนะ นะครับเป็นนายพลก็มีเพื่อนผมนะ นะ ก็คุยกับเพื่อนที่เป็นนายทหารก็บอกแม่งทุเรศ ภาพลักษณ์กองทัพเสียหายเลยกองทัพเรืออะไรโอ้โหแม่งมีคนแบบนี้อยู่ในนะครับ นะครับนี่ก็ฝากไว้ไม่อยากเอ่ยชื่อมันเป็นเสนียดจังไร นะครับไม่ไม่มันไม่ควรนะ แล้วนี่ไปกราบขอโทษขอโทษอะไรเขาบ้างไหมเนี่ยไปทำอย่างเงี้ยสั่งเมาเข้ามาเนี่ย นะตื่นขึ้นมาเนี่ยมานั่งถามตัวเองเฮ้ยกูทำอะไรไปวะโอ้ไปดูโซเชียลโซเชียลโอ้โหมีแต่รูปกูเห็นได้ข่าวมาเขาบอกเลย ไม่รู้จริงหรือเท็จนะเขาบอกว่าทหารเรือคนนี้ไปแอบไปแจ้งความ อ่าใครที่ถ่ายคลิปแล้วเอาเอาเอาคลิปมาโพสต์ แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทพรบคอมอะไรต่างโอ้โห ไม่มีแผ่วนะครับเขาเรียกไม่มีแผ่ว นะครับไม่มีแผ่วก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมไม่มีแผ่วนะ นะครับนะ นะครับยังยังยังไปแจ้งความอีกนะยังไม่หยุด นะใครที่ก็บันทึกบันทึกคลิปแล้วมาโพสต์ถามผมไม่มีความผิดหรอก มันเข้ามาตราสามสองเก้าวงเล็บสาม ประมวลกฎหมายอาญาถือเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต ซึ่ง นะประชาชนมีสิทธิที่จะวิจารณ์บุคคลซึ่งพวกนี้เป็นข้าราชการบุคคลสาธารณะ กินเงินเดือนภาษีนะหรือที่เขาเรียกว่าแดกภาษี และทำตัวไม่ได้เป็นแบบอย่างนี้นะเขาวิจารณ์ได้ ให้สังคมเขาได้รับรู้รับทราบ นะเออนะครับ ทำได้ตามวิสัยของประชาชนย่อมกระทำวิพากษ์วิจารณ์ข้าราชการกินเงินเดือนภาษีอ่ะ อืม อืมเห็นแล้วแม่ง ทุเรศชิบหายเลยบอกคำเดียว เออนะเออชัดเจนนะครับ อืม นะครับอืม นะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะตำรวจแม่งโดนด่าเหมือนหมูเหมือนหมาเลยแก้วเก้าเคลี้ยงให้ของลับ นะแล้วคุณให้ของลับเสร็จแล้วคุณจะเอาที่ไหนใช้อ่ะนะทุกคนก็มีของลับแค่อันเดียวแท่งเดียวผู้ชาย ใครมีสองแท่งมา ให้ไปแล้วแท่งหนึ่งแล้วจะเหลือที่ไหนล่ะ อ่า อืม นะครับนะ อ่า นะครับก็ดูต่อไปว่าไอ้คนนี้มันยังสามารถรับราชการได้ไหมเลื่อนยศเลื่อนอะไรได้ไหมคนแบบนี้มันจะเป็นยังไงแล้วเพื่อนร่วมรุ่นระดับบิ๊กพลตำรวจโทคนดังเนี่ย นะเขาก็บอกแล้วมันก็อย่างว่าเรียนหนังสือด้วยกันมาก็ต้องมีแต่มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับรุ่นมันเป็นเรื่อง นิสัยส่วนตัว นะโอ้โหกลางเลยใครมีเพื่อนเนี่ย ผมไม่นั่งกินเหล้าเมาแล้วผมก็ไม่เคยเฮ้ยกูอะไรไม่มีนะครับตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่ ตามนโยบายนายกนโยบายผบตรนะเรื่องการขายลงขายเหล้าป้องกันเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ถือเป็นนโยบายรัฐบาลแต่ปรากฏว่าไงไปเจอทหารกลาง นะเอ่อจะเรียกลูกน้องรุมกระทืบซะอีกแม่กระทืบเจ้าที่ตำรวจ เป็นตำรวจนี่แม่งลำบากนะ เออทำดีแม่งก็ไม่มีใครชม นะพอจะไปจับพวกขาใหญ่ผู้มีอิทธิพลแม่ก็เจอของแข็งเจอตอเจอด่าเหมือนหมูเหมือนหมา คืออาชีพตำรวจเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจดีๆเนี่ยแม่งแม่งอยู่ยาก แม่งด่าเลยพวกมึงเป็นพวกตำรวจชั้นผู้น้อย กูเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เออกูใหญ่ครับฟ้ามันพูดขนาดนี้เลย โอ้โห ที่นี่ประเทศไทยที่นี่สัตหีบ <laughs> โอ้แล้วใครแม่งจะไปเที่ยวว่าชลบุรีสัตหีบ แม่งเจอคนแบบเนี้ยอืมมันอันตรายไม่ปลอดภัยนะประเทศเรานี่รายได้หลักเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวนะ อืม เนี่ยครับนี่ก็เล่าให้ท่านฟัง อืม นะครับก็ไม่รู้จะ อะไรยังไงกันนะครับนะพี่น้องว่าไงล่ะ เออ อืม นะเรื่องใหญ่เรื่องนี้นะ เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลยแม่งเป็นเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห แสดงให้เห็นว่า ทหารบางคนนี่แม่งใหญ่จริงๆนะดูพูดจาเลยว่าชักปืนยิงกับกูมา เออมึงไม่ทันกูหรอกกูไวกว่าโอ้โหไม่หายนะ ครองสติตัวเองไม่ได้ไปท้ายิงครับ นี่แหละครับประเทศเรา นะแม่งถึงไม่เจริญเนี่ยรอลูกลังหมดก่อนแล้วค่อยสร้างรถไฟฟ้าแล้วกันอืม นะครับ เนื้อก้อนไหนเสียต้องตัดทิ้งเออ ใครจะมาตัดนะยศขนาดนี้ระดับนาวาเอกใครจะมาตัดมีคนมาตัดไหมล่ะ มีไหมมาตัดอะนะเออคนพวกนี้ก็มีนายมีอะไรอยู่แล้วนะมีนาย เดี๋ยวสักพักข่าวก็เงียบไป อืม เงียบ จริงไหมพี่น้อง นะครับ นะแพ้ก็เงียบไปแล้วจบ นะ นะครับพี่น้องคิดเหมือนผมอะเดี๋ยวมันก็เงียบ เงียบเงียบไป บิ๊กโจ๊กโยนเป็นหน้าที่ผู้บังคับบัญชาสอบ นาวาเอกเมากร่างอ้างเป็นเพื่อนนะครับ โฆษกกองทัพเรือส่ายหัวสั่งธำรงวินัยนาวาเอกเมากร่างด่าตำรวจ